บุรีรัมย์เลยนะครับ มาเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่เอ๊ะ วันเกิดของพี่เอ๊ะเอ่อระเบียบ ผมกับพี่เอ๊ะก็สนิทกันมาสักพักเลย วันนี้ถือว่าเป็นวันแรกที่ ได้มีโอกาสมาเซอร์ไพรส์นะครับจริงๆมีงานพรุ่งนี้ยอมเลื่อน เพื่อที่จะมาหาคุณพ่อนะครับ
คุณเริ่มน้ำตาไหล
อากาศร้อนมาก
ครับซึ้งเลยครับซึ้ง
ไม่เป็นไกด์ให้เซอร์ไพรส์ให้เซอร์ไพรส์ให้ไกด์
ให้เซอร์ไพรส์ใช่ วันนี้ยึดโทรศัพท์ พ่อแล้วนะครับ
มาแล้วเหรอ
ใช่ครับโทรศัพท์ลืมอยู่บนบ้าน พ่อจะไม่รู้นะครับว่า ลูกเบิ้ลมานะครับ
เอาตอนนี้คือพ่อไม่มีโทรศัพท์
ไม่มีครับไม่มีพ่อดูโชว์อย่างเดียว
ไปยัง ไปยังเอาไปยังตอนนี้
ไปเราพร้อม
พ่อให้ไปตอนนี้ไหมเราพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วเราก็
แก้ไหมเนี่ย
พี่แอมพี่แอมลองไป
กี่บาทไม่กี่บาท แม่ยังไม่ให้หรอกแม่ไม่มีตังค์
พี่น้องบอกว่าพี่เบิ้ลน่ารักจังแหม
นี่แหละครับ
ใช่ครับเฮียน่ารักเฮียน่ารักครับแหม
จริงๆจุดประสงค์คือจะมากินปากเป็ดทอดไม่ได้คิดถึงพ่อหรอก อยากจะมากินเหล้าเมาๆสักวันหนึ่งแล้วก็นอน
อ๋อหลักๆหลักๆก็คือเรื่องกินนะครับเรื่องกินครับโอเค
กินเหล้า
พ่อดีใจแย่
พอดี
พ่อไม่ได้สำคัญขนาดนั้นสำหรับผม
ใช่ไหมครับ
พ่ออย่ามองตัวเองแบบนั้น
พ่อจะสำสำคัญตัวเองผิดใช่ไหมครับ
ก็ฝากเนื้อฝากตัวกับแม่แล้ว ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรารอเวลาสักครู่ครับ เห็นเบิ้ลมีงานที่บุรีรัมย์ยังคิดว่าจะแวะมา happy birthday พ่อไหมใช่ครับน้องตีตีรถด่วนมาเลยครับตีด่วนมาเลยครับ
ไอ้เค้กก้อนนี้ที่จะเอาไปให้พ่อเหมือนโดนไก่จิกมาเลยนะ
ดูนี่ครับดูหน้าเค้กนี่ครับ นี่เตรียมมาจากใจเลยใช่ไหมครับ
อืมใช่ครับเตรียมมาจากบ้านนี่แหละครับ <laughs> ขออ่านเลยสวัสดีค่ะน้องเบิ้ลสวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับ ทุกท่านที่เข้ามาดูนะครับ วันนี้เราจะนอนนี่อีกหนึ่งวันนะครับเพื่อที่จะเดินทางไป ประชุมหนังละครที่กรุงเทพพรุ่งนี้ครับ นอนมือหนึ่งเอาเกมให้น้องเลยนั่ม ครับ เพราะมันเบิ้ลหวยไรครับเบิ้ลปทุมราชครับ สวัสดีค่ะน้องเบิ้ลสวัสดีครับ ตั้งใจมาหาน้องอ้างว่ามาหาพ่อ สงสัยอยู่ครับผมก็เดาใจเจ้าของบ่ถือ แต่ก็ทักหาน้องก่อนที่เขามาอยู่ครับ พระเอกใหม่หล่อจังขอบคุณครับ ความในใจของสายเบิ้ล อยากมาสอนลำเดินสอนลำเพลินน้ำพ่อเอ กล้องพ่อสู้ชีวิตมาก กล้องพ่อไม่มีแอปไม่มีอะไรช่วยผมเลย นาซี ไก่ถือน้ำฮอนไหม มาเซอร์ไพรส์พ่อหรือมาหาน้อง ก็อาจจะถึงสองนั่นแหละครับ แล้วแต่จังหวะโอกาส มาสิมาแนวใดก็จังว่ากัน มาจากบุรีรัมย์ครับ มาจากบุรีรัมย์ บุรีรัมย์มาก็ลวงมาเล่นน้ำพ่อเพิ่นคราวหนึ่ง แต่ก็สินอนคืนนั่นแหละครับ เบิ่งแล้ว คงบ่เดินทางกันเลยก็คิดว่าสิแบบ ก็สิย่างไอ้ก็สิเดินทางมื้ออื่นเป็นขึ้นเครื่อง แต่พรุ่งนี้บกหยองมาว่ายน้ำถ่ายพรีเวดดิ้ง น่ารักค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้องบ้านฮอเด้อ ปวดแขนนี่นี่ทึ่งมือหนึ่งถือเค้กมือหนึ่งถือ โทรศัพท์